หลุม7
Yeah. Grip it and rip it.
Carnoustie หลุม7ค่ะ ด้านซ้ายเอาเปล่านะคะ เราจะ aim ขวาแล้วก็ draw ขวาที่เป็นบังเกอร์เนาะ แล้วก็ draw กลับมาค่ะ มาดูว่าเราจะทำได้ไหม
150 หลา
เขาเลย60กว่าเดี๋ยวมัน run it.
Bunker right in front. Oh, that's the
Aim left, aim right of the bunker. Oh no, man. Receive, stop.
Oh, Chuck D Mark.
หลุม7ช็อต2นะคะ ดูว่าดูเหมือนนาง aim ไปทางขวาเนาะดู ใช่ ไปตรงที่นาง aim เลยค่ะ <laughs> On the green อยู่บนกรีนเลยค่ะ Good shot. หลุม 8 นะคะ พาร์ 3เนาะ แต่ว่ารอบนี้ใช้ Winter Mat Winter Tee แล้วก็ Winter Green นะคะ ด้านซ้ายคือ out of bound นะคะ ด้านขวาก็เป็นพุ่มไม้ โอ้ heavy. นี่นะคะ หลุม 8 เนาะจะค่อนข้างยากเพราะว่าบังเกอร์แบบโหดร้ายมาก แต่ว่าตอนนี้ใช้กรีนชั่วคราว แล้วดูคือถ้าตีไม่ถึงก็จะเขาเรียกเป็น heather นะคะ ตรงนี้เนาะของเรารู้สึกว่าจะมาลงอยู่ข้างหลังเนี้ย เดี๋ยวไปหาลูกก่อนเนาะจะหาเจอหรือเปล่าไม่รู้ โอตีได้แย่มาก โอ้ not too bad ค่ะทุกคนอยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ not too bad อยู่ระหว่างเนาะตีได้อยู่แบบนี้ชิปได้อยู่ฮิฮิโอเคค่ะมาดูกันหลุม9ค่ะทุกคนพาร์ 5เนาะด้านซ้ายป่า ด้านขวาบังเกอร์ แล้วก็เมื่อกี้หลุม 8 เราได้โบกี้ทั้งสองคนนะคะ อันนี้เป็นพาร์ 5นะ
Tongue by okay. Grip it and rip it. Yep.
Oh, the best shot of the day.
Oh, that's still going. Oh, yes. Good shot.
ดูคนชายตีกันค่ะ โอ้ yes ตัวค่ะ อาจจะอยู่บังเกอร์ที่2นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้ทีชั่วคราวเหมือนกันเนาะ จะเห็นว่าเห็นไหมตรงนี้ที่จริงมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น bush แบบนั้นนะคะ มันสีเขียวๆด้านหลังอะแต่ว่าเขาเอาออกหมดแล้วนะตอนนี้ แล้วก็หญ้าตรงนี้ที่จริงเป็นหญ้าเจ้าชู้เขาตัดหมดค่ะช่วงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เนาะ ช่วงที่สนามกลับมาเหมือนเดิมอะแล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูอีกทีแล้วถึงตอนนั้นจะอธิบายว่ากี่หลากี่ยาร์ดแล้วก็สนามเป็นยังไงเนาะวันนี้โชคดีที่ว่าคนไม่เยอะนะคะ คือคนเยอะแต่เราเล่นเร็วก็เลยไม่มีใครตามหลังเนาะถ้ามีคนปกติสนามเนี้ยค่ะ สนาม Championship Course เนี่ยมันจะคนจะแน่นแบบเยอะมากคือส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากอเมริกาญี่ปุ่น เกาหลีมาจากที่ต่างๆเนาะเขาสนามจะเต็มแบบทั้งวันอะรอบหนึ่ง18 หลุมใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งถึง 6 ชั่วโมง โอ้ มีรถไฟผ่านด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ย วันนี้คืออย่างที่บอกว่าโชคดีที่ไม่มีมีกรุ๊ปตามหลัง แต่ว่าคือเขาสี่คนมันก็เลยทำให้เรามีเวลาที่จะทำวิดีโอให้ดูได้นะคะช็อต2หลุม9 par 5 ค่ะทุกคน ยัง200 200 หลาถึงกรีนเนาะ
Par ห้าผู้หญิง par สี่ผู้ชาย
พาห้าผู้หญิงพาสี่ผู้ชายค่ะ แต่ว่ามี200กว่าหลา แต่เราไม่มีไม้สามนะ เราใช้ไม้ห้านะทุกคน ไม้สามจะมาต้องไปทำ fitting ก่อน
มีรถไฟ อยู่ links course อันนี้ Oh, good.
Go, go, go.
On front maybe?
Maybe นะคะ อาจจะอยู่หน้ากรีนอาจจะอยู่บนเหล็ก4ค่ะ 190 ยาร์ด ตรงไป ไปเลย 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 โอ้ short ค่ะ สั้นไปนิดนึง Just short of the green ค่ะ แต่ว่าก็พัตต์ได้นะคะ เพราะว่ากรีนอยู่ข้างหน้านะคะธงอยู่ข้างหน้าไม่ใช่กรีนเนี่ยธงอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเราก็พัตต์จากนี้ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณชายพัตต์ก่อนของเราอยู่ใกล้ธงของคุณชายอยู่นั่นนะคะ
Go on.
โอ้ เกือบค่ะ เกือบ อันนั้นก็คือ give ได้เลยค่ะ ไม่ต้องพัตต์ ดีมาก เดี๋ยวมาดูเราพัตต์กันนะคะ นี่บอลเราเนาะ Wow, wrong way, wrong way. I thought it's turned that way. Turned to the wrong way.
รถไฟอยู่ลอนดอนครับ
รถไฟไปลอนดอน Goodness. หลุม 10 ค่ะทุกคน ครั้งสุดท้ายที่เล่น The Open ที่นี่นะคะ Oops. คือตอนไทเกอร์วูดตีนะคะ ไปลงในบังเกอร์ด้านซ้าย แล้วก็ตีออกจากบังเกอร์ไปลงบนกรีนเลยสุดยอดจริงๆ โอ้ วันนั้นคือเรามานั่งดูอยู่ด้วยนะคะ ไปดูเราตีมั่ง
And the crowd screams. Dead centre.
บังเกอร์ที่อยู่ด้านตรงนั้นนะคะ ที่ไทเกอร์วูดลงไป แล้วก็ตีขึ้นกรีนเลย สุดยอดมาก deep bunker ด้วยนะ เทคนิคสุดยอด นี่คุณชาย ดูว่าจะไปลงบนกรีนไหมนะ โชคดีไม่ตกน้ำบอกเลยว่าหน้ากรีนเป็นน้ำค่ะ <laughs> แล้วดูบังเกอร์ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 อีกอยู่ด้าน แล้วก็หน้ากรีนคืออีก 3 บังเกอร์ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูช็อต 2 ของเรากัน
How far?
130 ถึงธง
All carry.
เหมือนธงหลังเลยนะ
Look
Look like pin on the back.
where the bunker is. No flag. Water in front.
Nice. Go on. Go. Go. On the green. Yep, on the green. นี่นะคะทุกคนอย่างที่บอกว่ามีน้ำ <laughs> มีน้ำอยู่หน้ากรีนก็คือตรงนี้นะคะทุกคนนะ ดู <laughs> ดูค่ะน้ำค่ะนะ คือถ้าระยะไม่ถึงก็ตกน้ำนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ขึ้นสะพาน ช่วงนี้ก็น้ำเชี่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานตกทั้งวันนะคะ แล้วเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนด้วย นี่ค่ะ หลุม10 แล้วคิดดูว่าไทเกอร์วูดตีจากตรงนู้นอะไปลงบนกรีนอะทุกคน ระยะอีกตั้งไกลนะจากนู้นอะนั่นไง แล้วตรงนั้นก็เป็นอาคารตรงนั้นเป็นอาคารครึ่งเขาเรียกอะไร halfway hut นะคะ ก็คือเป็นอาคารขายของกินครึ่งทางหลังจาก10หลุมทุกคนก็หิวอะไรประมาณนี้ก็แวะซื้อของกินได้นะคะ โอเคมาพัตต์กันค่ะ คุณชายพัตต์ก่อนนะ long putt 30 feet putt. Oh, not bad. Wow. Oh, very good putt ค่ะ โอ้เขา topsoil ด้วยนะ Topsoil ไม่แบบ Slow down, slow down. Not bad. ใช่ topsoil ด้วย โอเค โอ้ miss ไปนิดเดียวเลยค่ะกิฟหลุม 11 ค่ะทุกคน Temporary Green นะคะ แล้วก็ Winter Tee Nice.
Oh, we fade, do I?
Oh, really lucky past the bunker ค่ะ คุณชายจะพัตต์จาก 50 หลา 50 ถึง 60 หลา 60 หลา พัตต์จากนี่นะคะ พัตต์จากแฟร์เวย์ไปเลย โอ้โห ไปไม่ถึงธงค่ะ หลุม 12 ค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นพาร์ 4สำหรับผู้ชาย พาร์ 5สำหรับผู้หญิง เอ้ย ไม่ พาร์ 5 พาร์ 4สำหรับผู้หญิงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น long พาร์ 4เนาะ เป็นพาร์ 4ที่ค่อนข้างยาว แล้วก็ขวาไปขวาก็ไปแฟร์เวย์หลุม 9 ไปซ้ายก็เป็น rough ที่แบบว่าเป็น heather ค่ะ จะค่อนข้างตียากเนาะ แต่ว่าถ้าไปตรงกลางก็ต้องระวัง เพราะว่ามีทั้งหมด 2 บังเกอร์นะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่า <laughs> เรา try to draw the ball นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ draw น่าจะไปตรง มันไม่ไปตามที่เราต้องการเนาะ น่าจะอยู่ในบังเกอร์ที่ 2อะค่ะ ใช่ค่ะทุกคน ตกทราย
Okay.
ทรายเปียกนะคะ อาจจะตียากหน่อย โอ้ เอาค่ะ ต้อง stroke down เท่านี้เลยทุกคน นี่จากบังเกอร์นะคะ เรามา land ตรงนี้เนาะ ต้อง stroke down เท่านี้เลย ต้อง grip down เพราะว่าบอลอยู่เหนือเท้า No! Oh yes!
Oh, nice. On the green ค่ะ โชคดีมากทุกคน เห็นบังเกอร์ด้านขวานั้นไหมคะ อันแรกเนาะ ด้านขวามีสองอันเนาะ ด้านซ้ายก็มีสอง แต่ว่าเรา land พ้นบังเกอร์นั้นไปโชคดีค่ะ ไม่งั้นนี่คือแบบว่าเรา land พ้นบังเกอร์นั้นเนาะ ไม่งั้นนี่คือแบบโอ้ ทุกคนอาจจะไม่จบนะคะ อาจจะเล่นไม่จบ เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกอะไร ฝนตก ฝนตกเป็น mist แต่ว่ามันเหมือนฝนเลย heavy mist แล้วแหละค่ะตอนเนี้ย เออ
The ball doesn't go so far in it as well.
มัน เปียก มันเปียกแล้วค่ะตอนนี้เนาะ อาจจะไม่ทันจบวิดีโอเนาะ ถ้าไม่ทันจบยังไงก็คราวหน้าเราค่อยมาทำวิดีโอให้ดูใหม่นะคะนะ โอเค พัตเสร็จแล้วค่ะทุกคน โชคไม่ดีตีมาอย่างสวยแต่ว่าไปลงในบังเกอร์นะคะ พอลงบังเกอร์ก็ไปเสียช็อตบังเกอร์นะคะ แล้วก็ลูกชิปไม่ดีด้วยเมื่อกี้นะคะ กลายเป็นว่าเราได้6เป็นว่านะคะทุกคนอันนี้ก็ part 2แค่นี้นะคะ ก็คืออันนั้นหลุม 12 แล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นไม่จบ เพราะว่าตอนนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนฝนลงอะค่ะ มันเป็น mist แต่ว่าเป็น heavy mist เนาะมันก็เปียกอะค่ะ แล้วก็เย็นด้วย ก็ถ้าไม่จบยังไงก็ part 3ก็ค่อยมาต่อรอบหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนส่งมาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย